สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นอนห้องขังหนึ่งคืน พรุ่งนี้ส่งตัวให้ศาล นางสาวปานนาค หรือที่เชื่อกันว่า เป็นมาดามลาเต้ต้องนอนห้องขัง ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะช้างคืนนี้ และจะส่งตัวให้ศาลพัทยาในช่วงเที่ยงวันพรุ่งนี้ ปานนาค ปัญจรัตนามีกระแสข่าวว่าเป็นคนเดียวกับ ศศิพร ทาโทนหรือเกต และเป็นคนเดียวกับมาดามลาเต้ ตำรวจบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ จึงส่งตัวนางสาว ปานนาคไม่ทันเพราะศาลปิดทำการ แต่จะนำตัวนางสาวปานนาค ขึ้นเรือเที่ยวแรกเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า จากเกาะช้างไปพัทยา ใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมง คาดว่า จะส่งตัวนางสาวปานนาค ให้ตำรวจศาลได้ ไม่เกินเที่ยงวันพรุ่งนี้ การจับกลุ่มตัวนางสาวปานนาค เป็นผลจาก มีคนแจ้งเบาะแสมา โดยหมายจับเป็นคดีฉ้อโกง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คดีรถสวมทะเบียนไปถึงไหนแล้วคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรอผลการตรวจลายนิ้วมือครับ คนถัดไปบอกว่า ไร้ผลครับ จำเลยและวงแหวนมันก็แถได้ว่า ไม่ใช่มาดาม ได้ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่เลยนะ มาดาม มาดามจ๋า พลลากอย ฮ่าฮ่าฮ่าเจมโอเวอร์ ชื่อเปลี่ยนได้แต่หมายเลขบัตรประชาชนเปลี่ยนไม่ได้ซะด้วยสินะ ชิบหายแล้ว แล้วทีนี้ใครจะเต้นให้กูดูวะ ไม่น่า ลาตายตายแน่ ตำรวจไทย เก่ง นึกถึงตอนนางไร้สดด่าทนาย ไม่รับทำคดี สมควรแล้วกลางมาก จริงหลาลีน โดนจับที่ไหนจะไปดูหน้ามันสะใจชิบ เกาะช้างน่าจะส่งตัวไปพัทยา อุ๊ยอุ๊ยสะใจที่สุดในที่สุดมันก็สู่ขีดต่อไปก็รอคิวคู่สองผัวเมียนรกเพิ่งจะเห็นข่าว หน้าจริงยังกะหนังตุ๊กแก โอ้ยขำ สะใจจริงๆของขวัญปีใหม่ สะใดสะใดเลยจ้า เกมโอเวอร์กลางดีนัก เรามาต่อกันที่ทางฝั่ง เอฟ ซี ทนายกันนะคะ โดยป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม โดยมีข้อความว่า หุหุ เต ว่าไงใครมีปัญหากับฉันบรรลัยทุกคน กูส่งหมายหัว ไม่ส่งหมายศาล กาก ราคาคุย อีฉันใช้กฎหมายค่ะลาเต แล้วความอดทนสะกดรอย ทีมอีฉันละเอียดยิบ ที่รู้ที่หลบซ่อน ได้ นอกจากหลังคาแพรมแพรมแล้วยังมีคลิปนี้จำได้ไหม ถ่ายคลิป ตะกร้าหวายน่ะ มันคือหัวเตียง ถ้าให้แรมมั่นใจว่าที่นี่แน่ๆ เพราะ บังกะโลทรงโดม ใช้เตียงรุ่นนี้ ตรงกันพอดี เกาะไม่แน่นสีนาลาเต เลยต้อง ระเหตุ ไปนอนคุก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แต่ทำไมยังมีคลิปยูทูบเบอร์ ออกมาอีกล่ะ หรือมีใครทำมันด่าป้าได้หยาบมาก แปะลิงก์ไม่เป็นด้วยค่ะไม่งั้นจะเอามาให้ดูค่ะ ช่อง YouTube ป้า น่าจะ ทีมงานทำอยู่นะครับ รับกรรม ที่ก่อนนะคะเต้ เจมโอเวอร์ ป้ายานกับทีมคือหน่วยสืบ ราชการลับ สุดยอดเลยครับ ปรบมือให้ป้าสิคะ รอไรฉร้องฉร้อง มันยังลงคลิปอยู่นะคะ ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ช่องเขามีแอดมินทำช่องให้ค่ะเอาคลิปเก่ามารีรัน มีทีมงานทำอยู่แน่นอนเสียงพูดก็พูดผ่านโทรศัพท์ฟังดีๆค่ะแล้วทีมงานเอามาตัดต่อลงคลิป ถ้ามีการไลฟ์สดก็เหมือนที่ป้ายานบอก ตัว Stand in lip sync ปากพงาบพงาบ ให้ตรงจังหวะ เสียงที่ถอดมาจากมาดาม ป้ายานก็ได้มีการโพสต์ต่ออีกนะคะ โดยมีข้อความว่า เล่าละเอียดอีกนิด เมื่อวานหลังจากคลิปอีเต้ไปยืนโง่ๆลิมเล ออกมาเมอรี่ จริงกระเบลตอนสายๆแค่แวบเดียว ที่แผนกล้อง ไปเจอหลังคา ทีมงานสายสืบ หลายกลุ่มทำงานอย่างหนัก จากภาพทะเลที่เราเคยระบุชื่อหาดไปแล้ว เราไล่หารีสอร์ทที่มี บังกะโล มีหลังคาทรงโดมตามที่เห็น อีกทางหนึ่งมีคนจับสัญญาณตอนไลฟ์สดได้ แล้วจับพิกัดส่งมาให้ ทีมเราติดต่อตำรวจพัทยา ที่เคยเข้าไป จับที่คอนโด รอบหนึ่งแล้วแต่เต้หนีไปเกาะช้างได้ก่อนคุณตำรวจประสานกับทางตำรวจเกาะช้าง และเริ่มตรึงกำลัง เฝ้าระวังเข้าตรวจตามที่พักคาดว่าลาเต้ จะหลบซ่อนอยู่มีรีสอร์ทหนึ่งหลังไมค์มาหาอีฉันบอกว่ามีคนไร้รบกวนไปถามเรื่องเก้าอี้หวาย เลยได้รู้เรื่องว่ากลุ่มเราตามลาเต้เขายืนยันว่าบุคคลดังกล่าวไม่ได้พักอยู่ที่นั่น พิกัด ที่ว่าห่างจากรีสอร์ทของเขาราวหนึ่งกิโลเมตรและตำรวจเข้าตรวจก็ไม่พบ ทำให้เราขีดวงแคบลงมาได้อีกนิด เพื่อเริ่ม มืด ก็เกิดความกังวลว่า ยามวิกาลจะบุกจับ ได้หรือไม่ ในที่สุดป้า ไล่หาที่พักต่างๆ ริมหาดไก่แบ้จนไปเจอรีสอร์ทที่มันซ่อนตัวจริงภูมิทัศน์ตรงตามคลิป แถมหัวเตียงบุหวาย ยิ่งทำให้ เข้าไปอีกนิด พอส่งให้ทางทีมตำรวจก็ตรงกับที่เขาคาดไว้จึงมีการเฝ้ารอหากนกแสกบินออกมาด้านนอกเคหสถานก็รวบได้ ไม่ว่าจะเป็นยามใด แต่ถ้าไม่ออกมาก็ต้องรอเช้า จนรุ่งสาง จึงเกิดยุทธการ ฟ้าสางเด็ดปีกนกแสก ตำรวจเคาะ อีเต้กระพือปีก จะโผล่ ออกทางหน้าต่าง ฮ่าฮ่าฮ่า